ว่าคืนคืนตัวบิ๊กโจ๊กเนี่ยให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปแล้วนะครับนะ ซึ่งพอคืนตำแหน่งบิ๊กโจ๊กเนี่ยจากสำนักนายกกับที่กลับมาอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้ถูกรักษาราชการพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรนะครับมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนน่าจะมีมติให้บิ๊กต่อนะครับ นะกับ คืนตำแหน่งผบตรนะครับกับคืนตำแหน่งผบตรนะเนื่องจากว่าอ่ายังไม่พบการกระทำความผิดนะครับยังไม่พบการกระทำความผิดส่วนเรื่องที่มีการ อ่ากล่าวหาจาก ทนายชื่อดังคนหนึ่งเนี่ยนะ ก็อยู่ที่ปปชก็ยังไม่ได้มีการชี้มูลใดๆทั้งสิ้นนะครับยังเพราะว่ายังเป็นวุ้นอยู่นะดังนั้นเนี่ย บิ๊กต่อเนี่ยจากการตรวจสอบแล้วนะครับไม่พบไม่พบการกระทำความผิดประเด็นที่สองเรื่องความขัดแย้งระหว่างบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กอย่างที่ผมเคยเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบครับว่าทั้งสองคนเนี่ย ไม่เคยมีความขัดแย้งกันมาก่อนแต่มีการเต้าข่าวของมือที่สามนะครับนะในการให้บอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความขัดแย้งกันซึ่งผลการผมเชื่อพรุ่งนี้มีการแถลงข่าวจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นด้วยว่าทั้ง บิ๊กต่อเนี่ยทำตามอำนาจหน้าที่โดยไม่มีการขัดแย้งกับพลตำรวจพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับนะ บิ๊กต่อเนี่ยได้คืนตำแหน่งผบตรแน่นอนนะครับนะ ส่วนของบิ๊กโจ๊กเนี่ย พี่น้องประชาชนครับ สื่อมวลชนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่า ทางสำนักนายกเนี่ย ได้คืน ตำแหน่งเพื่อว่าคืนคืนตัวบิ๊กโจ๊กเนี่ยให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปแล้วนะครับนะ ซึ่งพอคืนตำแหน่งบิ๊กโจ๊กเนี่ยจากสำนักนายกกับที่กลับมาอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้ถูกรักษาราชการพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรนะครับมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะเนื่องจากว่าอ่าบิ๊กโจ๊กถูกออกหมายจับนะครับ พอต่อมาเนี่ยบิ๊กโจ๊กก็ได้มีการไปร้องคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม นะร้องคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมร้องขอความเป็นธรรมไปยังท่านนายกรัฐมนตรีร้องขอความเป็นธรรมไปยังที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอะไรก็แล้วแต่นะครับดังนั้นเนี่ย ต้องเข้าใจนะครับว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยตำแหน่งเนี่ยไม่ได้อยู่ที่สำนักนายกแล้วนะครับตำแหน่งอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วแต่ พอ ถูกส่งกลับมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ถูก รักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับซึ่งเรื่องนี้ สำนักกฤษฎีกาได้มีความเห็นตอบกลับมาสำนักนายกว่าการกระทำดังกล่าวนะครับนะ อ่าเป็นไปตามระเบียบอะไรหรือไม่อะไรพี่น้องประชาชนไปอ่านเอาเองแล้วกันแต่ นะครับ มีความเห็นว่านายกรัฐมนตรีต้อง นะครับทูลเกล้าให้มีการโปรดเกล้าลงมานะครับนะตามอำนาจหน้าที่ซึ่ง กำหนดระยะเวลาในการ ทูลเกล้าโปรดเกล้าเนี่ยเรื่องการ ปลดบิ๊กโจ๊กออกจากตำรวจเนี่ยนะ อยู่ที่นายกมีความเหมาะสมเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ก็ได้หมดนะครับนะเรื่องนี้ก็เป็นที่มาของบิ๊กโจ๊กไปร้องคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม ดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ท่านวิษณุเครืองามเนี่ยนะอาจารย์ใหญ่เนี่ย คงไม่ได้แถลงเรื่องบิ๊กโจ๊กนะครับคงแถลงเรื่องบิ๊กต่อเป็นหลักอย่างเดียวแล้วก็จะคืนตำแหน่งผบตรให้กับบิ๊กต่อนะครับกลับมานะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนจะเป็นได้แค่ไหน จะอยู่ได้ต่อยังไงไม่ทราบนะครับอันนี้อยู่ที่การตัดสินใจของบิ๊กต่อซึ่ง อันนี้ก็มีข่าวลือกันต่างๆนานาก็เดี๋ยวให้บิ๊กต่อเป็นคนแถลงเองแล้วกันส่วนของบิ๊กโจ๊กเนี่ยในมุมของผมเนี่ยก็ต้องรอผลของคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมนะซึ่งก็น่าจะเสร็จไม่นานแล้วครับอีกประมาณถ้าไม่เกินสักสามสิบวันนะก็จะมีผลออกมาว่าถ้าหากว่าสิ่งที่ รักษาราชการผบตรคุณกิติรัตน์ ปานเพชรเนี่ยนะ ให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยออกราชการโดยไม่ชอบนะต้องบอกไม่ชอบนะครับนะ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ก็คนที่ซวยที่สุดก็คือบิ๊กต่ายนะเพราะว่าพอคืนตำแหน่งให้บิ๊กโจ๊กมาบิ๊กโจ๊กก็จะมาเป็น อ่า เรียกว่าเป็นรองผบตรอันดับหนึ่งนะครับนะอันนี้ก็ เป็นอีกมุมหนึ่งแต่แต่นะครับหากคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเห็นว่าสิ่งที่บิ๊กต่ายเนี่ย ให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการแล้วเนี่ย ชอบด้วยกฎหมายนะครับ บิ๊กโจ๊กก็ต้องไปฟ้องศาลปกครองนะ บิ๊กโจ๊กก็ต้องไปฟ้องศาลปกครองซึ่งต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าหกเดือนนะดังนั้นปีนี้ นะครับถ้า เป็นไปตามที่มีการ คาดการณ์กันไว้เนี่ยนะครับ จะมีการแต่งตั้งผบตรเดือนธันวาคมนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะ ดังนั้นเนี่ยพอเดือนตุลาคมเดือนกันยายนเนี่ย บิ๊กต่อเกษียณอายุราชการนะครับนะสามสิบกันยาเกษียณอายุราชการจะต้องมีคนรักษาการ นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเนี่ยตัดสินออกมาแบบไหนผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับอีชาของ สองสามีภรรยานะครับที่วันนี้มีข้อมูลความคืบหน้ามาแจ้งให้ทราบนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับนะองค์คณะผู้พิพากษาศาลอาญาตลิ่งชันนะครับที่ เมื่อวานนี้นะครับได้มีคำพิพากษาในคดีที่ ผมถูกพลตำรวจตรีวัชรินทร์ภูสิทธิ์นะครับผู้บังคับการปตสนะครับ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแล้วก็เรียกค่าเสียหายหกสิบล้านบาทนะครับ สืบเนื่องจากว่าเราได้มีการไลฟ์สด นะครับพูดถึงคดีเหมืองทองคารานะครับนะในคดีที่ กองบังคับการปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับสั่งไม่ฟ้องนะครับจำนวนสิบสามคดีรวดนะครับนะที่กรมป่าไม้ได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษที่บกปตสนะครับในคดีนี้นะครับเราได้มีการ เนื่องจากว่ามีเหตุสงสัยนะครับในเรื่องของการสั่งไม่ฟ้องทั้งสิบสามคดี นะ ซึ่งกรมป่าไม้เนี่ยนะครับได้นักกฎหมายมือหนึ่งระดับประเทศไทยก็คือท่านชีวภาพชีวธรรมนะครับหรือพี่ต้อยนะครับที่เป็นมือหนึ่งกฎหมายของกรมป่าไม้ได้มีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่บกปตส ผลสรุปออกมาว่าหลังจากที่กรมป่าไม้ได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษคดีเหมืองทองคารานะครับสิบสาม สิบห้าคดีนะครับเป็นเรื่องของปปชสองคดีแล้วก็เรื่องของ ความผิดต่อ นิติบุคคลกับบริษัทส่วนตัวนะครับนะทั้งส่วนตัวด้วยแล้วก็นิติบุคคลสิบสามคดี ผลออกมาว่าบกปตสเนี่ยสั่งไม่ฟ้องสิบสามคดีรวดนะครับพอไปถึงชั้นอัยการจังหวัดพิจิตรและจังหวัดเพชรบูรณ์ก็มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องนะครับแล้วก็มาถึงที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับก็ ไม่แย้งนะครับก็ถือว่าคดีเหมืองทองอัคราในกองบังคับการปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือบกปตสเนี่ยนะครับก็จบไปนะครับแต่สิ่งสำคัญในคดีนี้นะครับเนื่องจากว่า พลตำรวจตรีวัชรินทร์ภูสิทธิ์เนี่ยได้มีการมาฟ้องผมที่ศาลอาญาตลิ่งชันเป็นคดีที่สองคดีแรกนะครับศาลมีคำพิพากษายกฟ้องเช่นเดียวกันนะครับในคดีที่นะครับพลตำรวจตรีวัชรินทร์ภูสิทธิ์ฟ้องผมมาในคดีที่หนึ่งนะครับที่ศาลอาญาตลิ่งชันเรื่องของคดีคุณปรินานะนะครับแล้วก็เรื่องของการไลฟ์สดนะครับทั้งหมดเนี่ยก็ศาลอาญาตลิ่งชันก็มีคำพิพากษายกฟ้องผมในคดีแรกมาแล้วนะครับต่อมาในคดีที่สองเนี่ยนะครับพลตำรวจตรีวัชรินทร์ภูสิทธิ์ก็ได้ฟ้องผมมาอีกที่ศาลอาญาตลิ่งชันแล้วก็เรียกค่าเสียหายผมทั้งทั้งสองคดีนี้คดีละสิบล้านบาทนะครับเมื่อวานนี้ก็ศาลอาญาตลิ่งชันนะครับก็มีคำพิพากษายกฟ้องเนื่องจากว่าเป็นการทำที่ ปกป้องผลประโยชน์ประเทศชาตินะครับแล้วก็เป็นการทำที่นะครับพูดโดยสุจริตนะครับนะเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับแล้วก็เป็นผู้มีส่วนได้เสียนะครับนะ สืบเนื่องจากในวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอนุญาโตตุลาการจะมีการนัดฟังคำสั่งของคดีเหมืองทองอัครานะครับกับรัฐบาลไทยในวันที่สามสิบมิถุนายนซึ่ง ใน การเจรจาหาข้อยุติพิพาทเนี่ยนะครับบริษัทคิงเกตนะครับได้มีการเสนอข้อเรียกร้องจำนวนสิบเอ็ดข้อนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ระหว่างบริษัทคิงเกตกับรัฐบาลไทยนะครับในเรื่องของการถูก บริษัทคิงเกตเนี่ยฟ้องอนุญาโตตุลาการรัฐบาลไทยในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับสิบเอ็ดข้อเนี่ยนะครับผมจะอ่านให้ฟังนะครับว่า ข้อที่หนึ่งก็คือว่าทางคิงเกตเรียกร้องรัฐบาลไทยนะครับว่าหนึ่งการให้ใบอนุญาตดำเนินการทั้งหมดและคำขออนุญาตที่จำเป็นในการเริ่มต้นใหม่และดำเนินการเหมืองทองชาตรีสองการต่ออายุและอนุมัติ คำขอใบอนุญาต นะครับการสำรวจที่สำคัญเพื่อให้สามารถเข้าถึงพื้นที่ก่อนหน้านี้ ไม่พร้อมใช้งานสามการจัดตั้งปรับปรุงกระบวนการให้ดีขึ้นเกี่ยวกับการเร่งอนุมัติการเช่าเหมืองและแผนการทำเหมืองนะครับสี่การให้สิ่งจูงใจของ บี โอ ไอ ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิและการลดหย่อนภาษีสำหรับการเริ่มดำเนินการใหม่และความต่อเนื่องในการดำเนินงานห้าความสามารถในการเข้าถึงเงินทุนเพื่อการพัฒนาถ้ามีนะครับ สำหรับการปรับปรุงการขยายเหมืองหก การตรวจสอบโดยกิงเกตถึงความเป็นไปได้ในการพัฒนาโรงงานการผลิตทองคำในท้องถิ่นของไทยที่ได้รับการรับรองระดับสากลนะครับ เจ็ด การสนับสนุนจากรัฐบาลไทยในการนำบริษัทเหมืองทองอัคราเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยซึ่งหากดำเนินการแล้วจะเปิดโอกาสให้นักลงทุนไทยมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูอุตสาหกรรมทองคำ แปดข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญนะครับที่เรานำมาใช้ในการต่อสู้คดีนะครับประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาทางกฎหมายในท้องถิ่นที่ค้างอยู่ทั้งหมดดังนี้การให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช ยุติการสืบสวนบริษัทเหมืองทองอัครายุติคดีของ ดี เอส ไอ ซึ่งปัจจุบันมีสามคดียุติการดำเนินคดีแบบกลุ่มที่ศาลแพ่งต่อบริษัทเหมืองทองอัครานะครับ กองบังคับการปราบปรามการทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบกปรสนะครับนะก็คือพูดง่ายว่า ทั้งหมดเนี่ยให้มีการยุติ ไม่ให้มีการดำเนินคดีกับบริษัทเหมืองทองอัครานะครับในข้อแปดเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะมีปัญหาต่อไปในเรื่องของการตกลงในวิญญาโตตุลาการคือว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษได้มีการสั่งฟ้องบริษัทเหมืองทองอัคราไปยังสำนักงานอัยการคดีพิเศษนะครับโดยอธิบดีวิรุณนะครับนะที่ผ่านมาและอธิบดีวิรุณเนี่ยนะครับก็อาศัยความกล้าหาญในการฟ้องบริษัทเหมืองทองอัคราไปยังศาลอาญารัชดาซึ่งศาลได้มีคำประทับรับฟ้องบริษัทเหมืองทองอัคราเรียบร้อยนะครับนะ ซึ่งข้อนี้แหละครับข้อแปดเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของอนุญาโตตุลาการในวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ เก้า การตรวจสอบโดยคิงเกตเกี่ยวกับการทางเลือกในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนที่เหมืองทองคำชาตรี สิบ การจะตั้งศูนย์การวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในท้องถิ่นโดยคิงเกตเพื่อสุขภาพที่ดีของพนักงานของชาตรีและชุมชน สิบเอ็ด คืนสิทธิ์ตามข้อผูกพันก่อนหน้านี้โดยคิงเกตเพื่อสนับสนุนท้อง อ่า สนับสนุนท้องชุมชนท้องถิ่นต่อไปผ่านโครงการด้าน